ที่รักหนูไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ
เค
ไม่ไปแล้วไอ้ผู้ชายเฮงซวย
งงละสิว่าทำไม ผมจะบอกให้ พวกคุณไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า วงจรสมองของแฟนผมนั้นทำงานยังไง เพราะเมื่อกี้นี้ สมองของเธอใช้เวลาเพียงแค่1 วินาทีในการคิดแบบนี้
พี่ป๊อปพี่อ่ะไม่สนใจกันเลยนะไม่กลัวหรอว่าหนูจะไปเที่ยวกับผู้ชายคนอื่นอ่ะมัวเล่นแต่เกมอยู่นั่นแหละไม่เคยเห็นหนูอยู่ในสายตาเลยมันเบื่อกันแล้วใช่ไหมมันนานไปแล้วใช่ไหมได้ไม่สนใจก็ไม่สนใจไอ้ผู้ชายเฮงซวย
ว่าแล้วก็ไป พักผ่อน ภาพละครที่เธอคิดขึ้นมาในหัวของตัวเองนั้น มันดูเดือดซะยิ่งกว่าละครหลังข่าวซะอีก
ปกติพี่ก็ไม่เป็นคนนอนไวแบบนี้นี่แล้วก็ง่วงยากมากด้วยอ่ะ พี่มีอะไรปิดบังอยู่ใช่ไหม หรือว่า พี่แอบไปมีผู้หญิงคนอื่นอ่ะ ไม่ใช่สิหรือว่าก่อนหน้านี้พี่ไปเที่ยวกับผู้หญิงคนอื่นก่อนเข้าบ้านงั้นเหรอเฮ้ยทำมันเกินไปแล้วนะ
โอ้ ไม่นะพี่ไม่เคยมีใครเลยนะครับ นอนเถอะนะนี่ก็ดึกมากแล้วอ่ะพรุ่งนี้พี่มีงานเช้าด้วย ให้สมองได้พักผ่อนบ้างนะ
จริงนะคะ
ครับ นอนนะ ผมตัดสินใจที่จะใช้ความใจเย็นและความอดทนมาเก็บเกี่ยวข้อมูลเพื่อนำมาประมวลผลถึงการทำงานของสมองของเธอ
แฮ่ อรุณสวัสดิ์นะคะที่รักวันนี้หนูทำแซนด์วิชเพียบเลยนะอย่าลืมเอาไปกินก่อนไปทำงานนะคะ
โอเคครับ
เฮ้ย พี่ป๊อปนี่พี่หูตึงหรือเปล่าเนี่ยหนูพูดว่าอรุณสวัสดิ์นะคะที่รักพี่ตอบกลับมาแค่โอเคครับผมเนี่ยนะ เออต่อไปไม่พูดด้วยแล้วเว้ย
ฮะ อ๋อ ขอโทษครับพี่ผิดไปแล้วอ่ะ มึงมีแต่เช้าเลย หลังจากที่ผมได้วิเคราะห์อาการของแฟนผมมาสักระยะหนึ่ง ผมก็จับจุดในการรับมือแฟนผมได้
วันนี้พี่ทำโอทีใช่ไหม กินข้าวหรือยังคะ
ข้อที่ 1 เวลาเธอคุยด้วย คุณต้องตอบกลับไปให้เร็วและยาวกว่าที่เธอทักมาเสมอ เช่น ในกรณีนี้ คุณจะตอบกลับไปแค่ว่ากินแล้วไม่ได้เด็ดขาด กินแล้วครับที่รัก กินบะหมี่เกี๊ยวไปแล้วครับ ปาล์มล่ะ กินอะไรหรือยัง
กำลังจะกินค่ะ หนูสั่งบะหมี่เกี๊ยวมากินเหมือนพี่เลย คิดถึงนะคะที่รัก
คิดถึงเหมือนกันเลยครับ พี่เสร็จงานแล้ว จะรีบตรงกลับไปหาเลยนะครับ คุณต้องคอยใส่ใจเธออย่างละเอียด และต้องคอยพูดชมเธออยู่เสมอ หากว่าคุณเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะผู้หญิงไม่ชอบที่ผู้ชายพูดชมไปแบบงั้นๆ
เดี๋ยว วันนี้พี่ดูออกหรือเปล่าว่าหนูเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปอะ
ดูเหมือนว่าวันนี้จะเขียนขอบตาได้คมกว่าครั้งก่อนนะ แล้วก็เปลี่ยนวิธีเขียนคิ้วด้วยใช่ไหมเนี่ย แถมลิปสีเนี่ยดูเหมาะกับปาล์มมากเลยนะ ง่ายๆเลยก็คือดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์มากเลยครับ
พี่นี่สุดยอดไปเลยอะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยพี่ก็ดูออกด้วยเหรอ
ดูออกสิเพราะปาล์มเป็นแฟนพี่นี่
งั้นเราไปกินข้าวกันเถอะ
และข้อที่ 3 ก่อนที่สมองของเธอจะเริ่มทำงาน คุณต้องป้อนข้อมูลที่เป็นคำตอบของสมองของเธอให้ครบ เพื่อที่จะให้เธอไม่ต้องนึกคิดไปเอง พี่ไปทำงานก่อนนะครับ โอ้วันนี้พี่ต้องไปเช้าหน่อยอ่ะ เพราะว่ามีประชุมกับทีม เสร็จแล้วก็ต้องไปเจอลูกค้า ชื่อคุณโจ แล้วพอตอนบ่ายเนี่ย พี่ก็ต้องไปเสนอโปรเจกต์ใหม่กับลูกค้ากลุ่มใหม่แถวๆตลาดนะ เดี๋ยวพอประชุมเสร็จแล้ว พี่จะแวะซื้อขนมที่ปาล์มชอบกินมาฝากด้วยนะ พี่รับรองเลยว่าไม่เกิน5 โมงเย็นถึงบ้านแน่นอนครับ
ก็ได้ งั้นก็ดูแลตัวเองดีๆนะ
ครับผม คู่รักต้องปรับตัวเข้าหากัน พบกันคนละครึ่งทาง อันไหนลดได้ลด อันไหนปรับได้ปรับ แล้วชีวิตผู้ชายอย่างคุณจะรอด
เอ้า ยังไม่ไปอีก ไป
ไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ